สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
เจอกันทั้งหมดแล้วเจ้าเนาะ
เฮียแล้ว
วันนี้นะเจ้าน้องโบก็จะปา ไอ้songpanเนาะไปมาแอวเมืองไม้เหมาะมาแอวตีตำบลเมืองไม้เพราะว่าเฮายังแอวบ่หมดกับเจ้าเนาะเจ้าเนาะ
แมน
รอบแล้วตีมาก็คือไปแอวบ้านไผ่แพะบ้านนางามนะเจ้าเนาะวันนี้ก็จะปามาตีบ้านไผ่งามแล้วก็บ้านไผ่โปะไผ่ทองนะเจ้าเนาะเดิมทีนี่ก็คือว่า
ครับ
เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะเจ้าบ้านไผ่งามกับบ้านไผ่ทองเนี่ยแต่ก่อนเป็นชื่อว่าบ้านไผ่ปงนะเจ้าเนาะแล้วก็คือมันเยอะประชากรมันเริ่มมีการขยายตัวนักขึ้นนะเจ้าเนาะ แล้วก็เลยมีการแบ่งเขตกันเนี่ยเจ้าเป็นสองหมู่บ้านฝั่งนี้ก็เป็นบ้านไผ่งามฝั่งปุ้นก็เป็นบ้านไผ่ทองนะเจ้าเนาะ
เปิ่นใจอย่างแบ่งอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ เปิ้นมีเขตของมันมีลำห้วยลัดกลางบ้านนะเจ้ากลางหมู่บ้านเจ้าถ้าฝั่งมาตั้งขวามือตั้งเพศตีเฮาอยู่นี่ก็คือบ้านไผ่งามแล้วก็ฝั่งตั้งแหมฝั่งน้ำไปฝั่งปุ้นก็คือบ้านไผ่ทองเนี่ยเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเฮาก็จะได้หันความงดงามอลังการของสองหมู่บ้านนี่เจ้าว่ามีอย่างพ้อง
เออ
เจ้า
แต่สังเกตเฮาเตียวมานี่นะ
เจ้า
เสาเฮือนบัดเล็กบัดเล่นทั้งนั้นเนาะ
เจ้าแม่นนะเจ้าเป็นบ้านไม้เมืองไม้อย่างตีเกยอูไปนะเจ้าเนาะตำบลเมืองไม้ก็คือทั้งตำบลนะเจ้าทั้งหกหมู่บ้านเนี่ยส่วนมากนี่จะเป็นบ้านไม้นะเจ้าเจ้าเสาอันนี้เดี๋ยวเราไปแอวบัดนี้ก่อนนะเจ้าเนาะ
อ๋อ อันนี้ไปหาไผก่อน
ไปเฮาวันนี้นั่งจะปามาแอวตีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของ แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะเจ้าของถั่วลิสงนะเจ้าเนาะ
ครับ
คือตำบลเมืองไม้เนี่ยมีปลูกถั่วนักนะเจ้าช่วงนี้สังเกตตรงตั้งหน้านะเจ้า
อืม
จะมีถั่วแฮมน้อยเปิ่นก็จะเก็บเกี่ยวช่วง เดือนเมษาเจ้าแล้วก็กลุ่มเนี่ยก็คือเปิ่นเป็นแม่หลวงบ้านนะเจ้าเนาะเปิ่นก็
อืม
นำถั่วเนี่ยมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ
ถ้าสมมติว่า ถั่วนักเนี่ยเนาะมันก็โลถูกโลแค่10 บาท15บาทอันนี้เขาก็เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเป็นถั่วคั่วทรายถั่วคั่วเกลืออย่างหลายอย่างเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เจ้าอันนี้ก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อันนี้บ้านป้าหลวงเนาะ
เจ้าบ้านปะหลวงเลย
ป้าหลวงอย่างนี้
ปะหลวงปทุมเกิดผลเจ้า
สวัสดีครับ
ป้าเดี๋ยวเขาเข้าไปแอวกันเจ้า
ครับ
สวัสดีเจ้า
ไหนแม่หลวงคนไหน
มาจ้าหน่อยไปหลวงคนนั่นนะเจ้า
สวัสดีครับแม่หลวงครับ วันนี้ขออนุญาตเข้าพื้นที่เนอะ
พาไป มาแอวเนี่ยเจ้า <coughs> อันนี้ก็เป็นตัวแทนกลุ่มเปิดนะเจ้า กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็มีแม่หลวงสมจิตนะเจ้าเนาะเป็นประธานกลุ่มเจ้าอันนี้เป็นก็เป็นสมาชิกของเปิ้นเนี่ยเจ้า
อืม ครับ อ๋อ
เจ้าก็อันนี้นะเจ้าก็ประธานกลุ่มแปรรูปถั่วนะเจ้าแม่หลวงสมจิตนะเจ้าเกิดผลนะเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เจ้าซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะเจ้า เดี๋ยวเราจะถามแม่หลวงเนาะว่าการทำถั่วเนี่ยเพิ่นมีวิธีหรือว่าขั้นตอนจะได้พ่องนะเจ้าเนาะแม่หลวงเนาะก็อันนี้ก็คือถั่วที่มาจากชุมชนเฮานะเจ้าเนาะแม่หลวงเนาะ
มาจากชุมชนเฮาน่ะเจ้า
เจ้าก็คือปลูกเองนะเจ้าเนาะปลูก
ปลูกเองผลิตเอง
เองผลิตเองก็คือปลอดสารพิษ 100% เลยเอี่ยเจ้า
นี่ต้องอย่างอันเหรอ
จริงๆแม่หลวงเนาะ
เจ้าเจ้า
จริงๆปลอดสารพิษจริงเหรอหอเม็ดถั่วมันงาม
พอตั้งกลุ่ ม
อ๋อการอันไหนเขาไม่ทัวร์แล้ว
มีผ่านการรับรอง
เจ้าเนี่ยเม็ดถั่วมันงามค่ะสวยเลยเดี๋ยวนะเต็มเม็ดเต็ม
อ๋อ
เอ่อ
หน่วยเจ้า
แล้วไม่หลวงแล้วไผ่เป็นคนปลูกนี่เหรอถูกทัวร์
สมาชิกกลุ่มนะเจ้า
สมาชิกกลุ่มในหมู่บ้านนี่กะครับ
เจ้า
ในหมู่บ้านเนี่ยเจ้า
อ๋อ
กับคนใน
กับคนในชุมชนนะเจ้า
ชุมชนเฮาตัวเอี่ยเจ้า
ครับ นักก่อสมาชิกนี่
สมาชิกกลุ่มมีอยู่26คนนะเจ้า
6 คนเจ้า
26 คน
แต่เจ้าบ้านเนี่ยปลูกกันทุกหลังคาแล้วเจ้า
อ๋อแต่สมาชิกนี่26คนเนาะ
เจ้า
อืมแล้วก็เวลาปลูกนี่ปลูกเสร็จได้เอามาเป็นอีแล้วเนาะ
เจ้า
เอามาเยี่ยใดพองนี่
ขั้นตอนตีทำถั่วไอ้นั่นเจ้าเนาะ
เออ
ขั้นตอนที่มาพออ๋อเขาก็คัดฮับซื้อจากตีในกลุ่มนะเจ้า
ครับ
ต้องเอามา
เจ้า
ตากให้แห้งต้องเอาไปล้าง
ครับ
ก็มาคัดตีเม็ดมันเน่ามันเสียออกค่ะเจ้า
อ๋อ
เวลาขั้นตอนอันนี้ถั่วตัวนี้ก็คือไปล้างตากแล้วมาทำแยกคัดเม็ดเป็นถั่วควาทรายเจ้า
ครับ
ถ้าตัวนั่นก็เอามาแก้แล้วก็เอาไปตากแล้วก็เอามาอบอันนี้เอามาทำถั่วคั่วเกลือสมุนไพรแล้วถั่ว
อ๋อนี่นะ
เจ้า
เจ้าถั่วคั่วเกลือสมุนไพรแล้วก็ถั่วเกลือหิมาลัยเจ้า
อ๋
มีหลายอย่าง
มีสองอย่าง
อ
เจ้า
ครับ
มีสามอย่างจากผลิตภัณฑ์กลุ่ม
มีสามอย่าง
มีสามอย่าง
เจ้ามีขั่วทรายขั่วเกลือ
เม็ด
หิมาลัย
ขั่วสมุนไพรเนาะ
อ๋อ
เจ้า
เจ้า
เม็ดงามขนาดเลยเนาะ
เจ้าเม็ดงาม
เนี่ย
เม็ดงามเจ้า
โอ้โห
เม็ดใหญ่ด้วยนะเจ้า
อวบขนาดเนี้ย
นั่น
เม็ดมันอวบเลยนะ
เม็ดใหญ่
บางตีเห็นนี่ผอมเนาะ
อันนี้ถั่ว
เจ้า
ขอนแก่น5เจ้าถ้า
นะครับเป็น
อ๋อจื่อพันธุ์เปิ้นน่ะ
ทำถั่วสมุนไพรจะเป็นขอนแก่น6แต่ช่วงนี้มันหมดอะเจ้า
อ๋
อ๋อ
ก็ใจถั่วนี่ได้เจ้า
อ
ก็คืออันเฮาเอาแม่หลวงก็เอาเจี้ยฮื้อเปิ้นปลูกเลยแม่นติว่าเจ้าเจี้ย
ครับ
เจ้า
ขอนแก่น5ขอนแก่น6นี่เนาะ
พอดีในกลุ่มก็มีอยู่แล้วเจ้า
อ๋อมีอยู่แล้ว
คือทำพันธุ์กันเองอะเจ้าเก็บเองปลูกเองอะเจ้า
ครับ
เจ้า
เหมือนกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
เหมือนเจ้า
<laughs>
เปิ้นมี
กาตอนปลูกก็ใช้เวลาเลยถ้าปลูกธันวาก็ต้องเก็บเดือนเมษาให้
3 เมษาอ๋อ
ฮะ
เจ้า
เมินอยู่นะเจ้าเนาะ
เหมือนอยู่นะ
4-5 เดือนอยู่นะ
ถั่ วนาเจ้าคือหลังจากเขาเอาข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกอย่างนาเจ้า
เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกเลยอ่ะ
ครับ อืมต้องหลังปลูกข้าวก่อน
ต้องหลังปลูกข้าวเจ้า
เจ้า
แล้วถึงอย่ามาปลูกถั่ว
เจ้า
ตีเห็นเห็นนี่ตีหันหันนี่เป็นถั่วหมดเลยมันก็
แม่นเจ้า
เจ้าตั้งหลัง
โอ้
มีข้าวโพดน้อยๆนะเจ้าส่วนน้อยๆ
บ้านนี่นี่นะ
อ๋อแล้วตังตะปุ้นคือเป็นอะไรอย่างนั้น ผลิตภัณฑ์
เจ้าผลิตภัณฑ์
เจ้า
ป้า
เจ้า
ผลิตภัณฑ์
ผมไม่พอละอ่ะช่วยแนะนำกันอ๋อว่านี่คืออย่างอ่ะน้องโบถามเลย
ผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวคือแม่หลวงพรีเซนต์ของเราเจ้าอันนี้
<laughs>
อ่ะ
เป็นถั่ว เครือเกลือเนาะแม่หลวงเนาะเจ้าคั่วเกลือหิมาลัยมันจะมี2แพ็กเกจนะเจ้า
เจ้าคือเกลือหิมาลัย
ก็คือเป็นใส่ขวดนะเจ้าเนาะแม่หลวงเนาะแต่มันก็ใส่ถุงเนี่ยเจ้า
เจ้าแล้วก็เป็นถุง
อ๋อ
แบบเป็นกิโลก็มีเจ้า
ใส่
แบบกิโลก็มี
เป็นกิโลก็มี
แต่แล้วตามจะสั่ง
อันนี้เป็นขวดนี่คือราคาต่อใดก็เจ้าแม่หลวง
ราคาส่งก็25 บาทเจ้าขายปลีกก็29เจ้า
ราคาส่ง 25ใส่ปีก29 ประมาณกี่กรัมก็เจ้านี่
เจ้า อันนี้100 กรัมเจ้า
100 กรัมราคาตีถุงนี่นะเจ้า
อืม
อัน150 กรัมเจ้า
150 กรัมราคา
35 3ถุง100เจ้า
35 3ถุง100
อืม
แล้วก็มันมีแฮมรสหนึ่งนะเจ้าเนาะแม่หลวงเนาะอันนี้ก็คือข้อสมุนไพรก็คือสมุนไพรจากชุมชนเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า จากชุมชนท่านนะเจ้า
เปิ้นที่เปิ้นแนะนำบอกว่ากระปอดสารพิษ 100% พอดีพักอะไรอย่างบนนี้กับปลูกในครัวเรือนเนาะแม่หลวงเนาะ
อืม
เจ้า
บ่ได้ซื้อดังนอกเจ้าเนี่ยมันก็มี ใบมีอย่างของเจ้าใบมะกรูดเนาะเจ้าเนาะ
ผ่านการตรวจอันนี้เลยเหรอเนี่ยก็โภชนาการน่ะเจ้า
โภชนาการอ๋อ
เดี๋ยว ความเข้มความมาอย่างนั้นเจ้า
เจ้า ตั้งในนี่ก็จะมีเป็นใบมะกรูด
ใบมะกรูดใบเตยมีตะไคร้
เจ้าใบเตย ตะไคร้
แล้วก็ขิงเจ้า
อ๋อ
ขิง
แล้วพริก
น้ำพริก
เจ้า
ก็คือของในหมู่บ้านชุมชนเปิ่นเนี่ยเจ้า
ทำของทุกอย่างมาจากในชุมชน
มี
ใน
เจ
หมด
ชุมชน้เจ้า
า
อืม
มีสองแบบเหมือนกันแบบถุงแล้วก็แบบขวดอันนี้ราคาค่ะจะได้ก็เจ้า
เหมือนกันเจ้า
เหมือนกันนะเจ้า
เจ้า
อันนี้25 บาทถ้าราคาส่งนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
ถ้าราคาปลีกก็29 บาทแต่อันนี้ก็35 3ถุง100 เจ้าถ้ามีแฮมแบบหนึ่งก็คือ
เจ้า เราขอทรายแต่ว่า
คั่วทราย
วันนี้ <laughs> ผลิตภัณฑ์หมด
ยังมันมีขายดีขายดี
ขายดี
ไอ้อย่างก็
เจ้า
อยู่เจ้า
คืออย่าง
ถั่วคั่วทราย
เราขอทรายเจ้า
มันจะเป็นเม็ดอันนะเจ้าเปิ่นเอาไปคั่ว
เป็นเม็ดจีนะ
เจ้าแต่มัน
เป็นเม็ด
อ๋อ
เม็ดเหมือนตั้งปุ้นนะเจ้า
ส่วนทั้งพวกนี้นะ
เจ้า
อ๋อแต่วันนี้หมด
เจ้า วันนี้หมด
แต่วันนี้หมดเจ้าทำมาทัน
ขายดี
โอ้ขายดีแล้วปกติเนี่ยฮะลูก้าสนใจหรือแฟนคลับสนใจนี่โทรมาจังเบอร์อย่างนี้
ขายดีขายดีขายดีมีออเดอร์ตลอด เจ้า
เบอร์0864663728เจ้า
เจ้า
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวนะเจ้า
เบอร์เดียวเจ้า
แล้วมีเพจก็ครับ
มีเจ้า
เพจ
เพจ
หรือว่า Facebook ส่วนตัวของแม่หลวงก็ได้เจ้า
เฟซบุ๊ก
อ๋อ
มีเพจกลุ่มวิสาหกิจถั่วลิสงไผ่งามเจ้าเพ
งาม
เอาแหมรอบนึงเหรอ
สามารถ
จกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนถั่วลิสงบ้านไผ่งามเจ้า
เจ้า
อ๋อ
หรือว่าถ้ามาฮู้จักก็ติดต่อมาที่น้องโบก็ได้เดี๋ยวน้องโบก็จะโยนอันเบอร์แม่หลวงอะไรอย่างไว้ฮื้อเจ้าพอดี
อ๋อได้
เจ้า
อยู่ใกล้กันนะเจ้าเนาะตำบลเดียวกันเจ้า
เบอร์น้องโบก็ขึ้นหน้าจอนี่อ่ะแหมรอบหนึ่ง
0621960419 นะเจ้า
ครับ
ก็สามารถติดต่อมาได้นะเจ้าถ้าท่านไหนสนใจแบบว่าจะซื้อไปกินเนาะเจ้าเนาะหรือว่าจะเอาไปขายต่อนะเจ้าก็ยินดีนะเจ้าเพราะว่าตั้งไผ่งามบ้านไผ่งามเนี่ยเจ้าเปิ้นก็ผลิตตลอด
อืม
ตลอดทั้งปีเลยเนาะเจ้าเนาะ
อื
เจ้าทำตามออ
มี
ม
เดอร์เจ้า
เจ้าทำตามออเดอร์เนี่ยเจ้า
จะมาทำข้างไว้เจ้า
เจ้าก็คือ
ครับ
มันเก็บได้เมินก็เจ้าไม่หลวงกลัวเฮา
อ๋อเป็นขวดนี่ประมาณ2 เดือนเจ้า
น้องลืมถามเนาะประมาณ2 เดือนนะเจ้า
2 เดือนเลย
ทั้ง 3แบบด้วยเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
เก็บได้ประมาณ2 เดือนนะเจ้า
เป็นขวด
รับรองลำนะเจ้าออร์แกนิก 100% เนาะปลอดสารพิษนะเจ้าเนาะเฮาปลูกเองกับชุมชนเฮาเนี่ยนะเจ้า
เจ้า
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะเจ้าเนาะ
ครับ อันนี้คือป้ายเนาะ
เจ้า
ป้าย
อันนี้เป็นที่ว่าป้ายที่ว่า หน่วยงานเปิ่นมาสนับสนุนมันก็เจ้าอันนี้ก็น่าจะ
เจ้า
อ๋อ
เป็นพัฒนาชุมชนอำเภอเจห่มมันก็เจ้า
เจ้า
ครับ
แล้วก็ต้องอาหารก็เป็น
ของราชภัฏ
มอราชภัฏนะเจ้า
เจ้า
ครับ
แล้วก็อบต.เมืองไม้นะเจ้าเนาะ
มี
อืม
แล้วก็
มหาลัยราชมงคล
มหาลัย ราชมงคลตัวเองเจ้า
อืม
มีตัง SCG ตัวที่เปิ่นมาช่วยสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยเจ้า
ครับดีเนาะมันมีคนสนับสนุนนั่งเนาะ
เจ้า
ต้องขอบคุณหน่วยงานทั้งหมดทั้งมวลตีเปิ้น
เจ้า
อยู่ในป้ายนี่พวกเนาะ
เจ้าที่เปิ่นช่วยสนับสนุนชุมชน
เจ้า
เออ
เนี่ยคือชุมชนเนี่ยมีรายได้นะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
ขอบคุณอบตเมืองไม้ด้วยมั้ยอ่ะ
แม่นแล้วเจ้าเนาะ
น้องมาอยู่อบตมั้ยอ่ะ
จริงๆ น้องก็อยู่อบต.เมืองไม้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเจ้า
<laughs>
มาจ่วยมาหลวงเป็นหลายครั้งแล้วเจ้า
ครับ
ค่ะ
จ่วยโปรโมทจ่วยจะได้ก็จ่วยไปเจ้าจ่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนเฮาเจ้า
อืม อืมเป็ด
ไม่อยากให้ไผเดือดร้อนนะเจ้าเนาะ
ช่วยกันแต่เนาะพี่น้องบ้านเมืองไม้นี่นะ
เจ้า เจ้า
ค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากผลิตภัณฑ์หมู่นี่นะปกติพี่น้องชาวบ้านเปิ้นทำมาอย่างพองครับ ไม่หลวงครับ
ก็มีทำข้าวโพดนะเจ้า
เจ้าข้าวโพดแล้วก็
ทำอะไรข้าวโพด มีถั่วและมี
มีถั่วมีข้าวโพดนะเจ้าเนาะแล้วก็เป็นบ้านไผ่งามก็คือเปิ้นจะมี ติดเขตอยู่ที่กิ่วลมนะเจ้าเนาะเปิ้นจะมีการไป
อ๋อ
ใส่แหน่งนะเจ้าเนาะใส่หม้อใส่แหน่งใส่หา
อ๋อหาปลาจ้ะเนาะ
จ้ะ
ปลานะเจ้า
เจ้า
จริงๆน้องก็อยากจะปาไปนะแต่ว่าน้องกลัว <laughs> กลัวขี้แปะก็เอิ้นเปิ้นต้องขี้เฮียเนาะบ้านเฮาเปิ้นห้องเฮียเนาะ
มันกลัวเฮีย ต้องขี่เฮียเจ้าต้องใจพายเจ้า
ขี้เฮียไปต้องพายน้องกลัวกลัวตกน้ำ
ขี้กลัวนะ
เจ้าก็เลยมาปาไปนะเจ้าเนาะ
เออนั่น
เจ้า แล้วก็เปิ้นก็จะเอาปลาอย่างมาขายตีสามแยกสี่แยกหน้านี่เจ้าเนาะ
เจ้า อันนั้นจะเป็นกาดเจ้าเจ้า
เออ อ๋อ
เจ้าเป็นวิถีชีวิตของชุมชนเฮาเจ้าตอนเจ้าตอนแรงอย่างนี้เนาะ
ตอนเจ้าจะประมาณ6 โมง6 โมงถึง7โมง
ครับ
เจ้า เดี๋ยวรอบหน้าก่อนน้องจะปาไป
อืม ได้มีปัญหาแต่แฟนคลับหูเราว่าน้องโบกลัวน้ำ
กลัวตกน้ำ
<laughs> ไผ่ไม่ต้องไปจูนน้องบัวนะโอ้
อายุยังน้อยอยู่เลยกลัวนะเจ้าเนาะ
เออ เอะเดี๋ยวเนอะป้าหลวงมาอยู่กันครับวันนี้
มาอยู่เจ้า
อ๋อป้าหลวงมาไหน
อันไปสูบน้ำใส่สวนถั่วเจ้า
อ๋อสูบน้ำทัว
ต้องผลิตถั่ว
สูบน้ำเจ้า
นะต้องผลิตถั่วมาคือเป็นหลังนะ
ต้องลงมือเองเจ้า
อ่ะคือแม่หลวงเป็นคนโฆษณาตัวเก่าอ่ะ
เจ้า
อ่ะ
ไปลองโฆษณาเลยค่ะเต็มตีเลยเจ้า
อ่ะลองอู้อ่ะ
ผลิตภัณฑ์เลยเจ้า
จะไปวัดเดี๋ยวจอยโฆษณาด้วยก็ได้นะ
ว่าจะได้ ไปวัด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 ใจกันว่าไปวัด
อ่ะ อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวจะได้มีออเดอร์ล้นหลามเข้ามาตีเฮา
เจ้า เจ้าขอน้องก็อยู่เป็นสมาชิกกลุ่มนะเจ้าเนาะ
เจ้า
คืออยากจะอัน จะโปรโมทสินค้าเนาะเจ้าของเจ้านี่มีบัถั่วคั่วเกลือคั่วสมุนไพรแล้วก็
เจ้า เจ้า
คั่วทรายเจ้ามี 3อย่างสั่งมาได้เลยนะเจ้าในเบอร์ของแม่หลวงเนาะเจ้าเนาะแล้วก็เพจเนาะเจ้าเนาะเพจกลุ่มค่ะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ของเฮานี่บัถั่วนี่ลำรับรองเลยเจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รับรองจริงๆลำแต่นะพี่มัดนี่ก็เปิ้นก็เป็นอะไรอย่างก็เจ้า
เลขากลุ่มจ้ะ
เลขากลุ่มแล้วก็
<laughs> เลขากลุ่ม
อ๋อเลขากลุ่ม
แหมอย่างหนึ่งเปิ้นก็ทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์นะเจ้าเนาะพี่มัดเนาะ
ครับ แล้วเนี่ยคนเนี้ยคือชื่ออย่างไรน่ะประธานนี่ก็
จริงๆ
ไม่ใช่
ประธานกลุ่มครับ
ประธานกลุ่ม
นี่นะคะ
วันนี้วันหยุดเลยมาเจอเจ้า
อ๋อนี่มาช่วย แม่หลวงครับอันนี้เฮือนแม่หลวงเนาะ
เจ้า
โอ้โหเสามาเล็กมาเล่น
น้อยอยู่เจ้าน้อยในบ้านนางงามหน่อยเจ้า
หาน้อยอยู่กะ <laughs> ระหว่างบ้านเสาบ้านน้องโบกับเสาแม่หลวงนี่ให้จะปอๆกันไหน
มัน
เจ้าพอๆกันนะเจ้า
ก้า
โอ้ตั้งในมันใหญ่กว่าแล้ว
เสา
มันใหญ่กว่า
เสาตั้งปลายมัน
อันนี้จะตักใบ
นี่แต่โอ้แล้วมันมีเสาเฮือนกี่เสานี่
กี่เจ้า
กี่ต้นเนาะ
กี่ต้นนั่น
ประมาณกี่ต้นนะ กี่ต้นนะ
หนึ่ง
15บ่
อ๋อเนี่ย 15
โอ้โห
เนี่ยนี่15จ้ะ15ต้น
15 15ป่าไปพอตังผมหันโต๊ะละเนี่ย
<laughs> เจ้า
เอาไปต้องเอาเหล็กมงคลน่ะ
น้องโบน้องโบ น้องโบ
เจ้า
บ้านป้าหลวงบ้านป่อน้องโบมีโต๊ะอีกก่อน
เจ้ามีอยู่เจ้า
มีอยู่เนาะว่าประชุมมันก่อน
บ้านประหลวงบ้านมันมีกูคน
เจ้า
โอ
นะต้องประชุมเหมือน
้
เจ้า
แรงมามันกับมานั่ง <laughs> ยกกันนะ แรงมากับมาประชุม
โอ้เฮือนมันใหญ่แต่เนาะ
เจ้า
โอ้เฮือนป้าหลวงเฮือนแม่หลวงนี่นะ โอ
โอ้ไป้พอเฮียนลูกบ้านซ้ำใหญ่กว่าเฮียนปหลวงไม่หลวงกว่า
กะ
แม่น
เจ้า
อือหือ โอ้โหอันนี้เสาเป็นเสาต้นเอกแน่ๆเลย
เจ้าเป็นเสาเจ้าตีเนาะบนห้องเนาะ
เจ้า
เจ้าเสาเองเสาเจ้าตี
ครับ อืม
ไปพอในชุมชนเนี่ยอย่าฮือว่าบ้านปหลวงนั่นน่ะ
ก็นั่นกะเขาต้องเตียวพอชุมชนเนาะ
เจ้าปหลวงไม่หลวงนี่เป็นไซซองมัน
กะ
ก็เลยได้เสาน้ำปลาย
เสาน้ำปลายแล้วเสาเล็กน้อยเนาะ
พอลูกบ้านมันไม่ได้ใส่ซองมันนี่มันได้เสาอันใหญ่
ไป จะอันเขาไปพอบ้านเฮือนของลูกบ้านกันบอก
เจ้า
ครับ
ได้เจ้าเดี๋ยวเฮาจวนไปหลวงไปส่งนะเจ้าเนาะ
เนาะชวนแม่หลวงไปตัวเนาะ
เจ้า
แม่หลวงว่างก็
ว่างเจ้า
นั่งเราก็ได้หลวงต้องสละไปส่งนะวันนี้นะ
ป่า
เจ้า
ป่าเดี๋ยวเขาจะไปแอวเฮือนลูกบ้านของแม่หลวง
เจ้า
ก่อนไปเขาซื้อมันก่อน
อ่า โอ้แม่หลวงครับ
เข้ามา
เจ้า
บรรยากาศนี่น่าอยู่ขนาดเนาะ
เจ้า
เจ้า
คือแต่ละหลังนี่เป็นป่อเลี้ยงแม่เลี้ยงทางนั่นเลยเนาะ
<laughs> เจ้า
เนาะ
เลี้ยงไปเลี้ยงเนาะ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
เป็นบ้านไม้เมืองไม้
เขาไปเลี้ยงกับมันใหญ่เนาะ
เจ้า
โอ้โห
อันนี้อะโวคาโด
อันนี้ก็หลังมาเล็กเล่นเนาะ
เจ้า
เจ้าใน
โอ
อันนี้อะโวคาโดกำลังดอกโครงการสร้าง
้
อ๋อ
ปลาสร้างรายได้นี่อะโวคาโด
นี่นะ
อันนี้อย่างเหรอครับ
ต้นอะโวคาโด
ต้นอะโวคาโดของโครงการสร้างปลาสร้างอะไร
อ๋อกะ
เอ๊ะที่มันจังได้ขายกูปีนั่นมันก็ไม่รวงเจ้านี่มันเนาะอ๋อ
เอออันเนี้ยเจ้าที่ได้ขายกูปีนะเจ้าเนี่ย แต่ต้นนี้กำลังเป็นนะแต่ต้นนี้ขายได้หลายปีแล้วเนี่ย
เจ้า
ครับ
เอออะโวคาโดเคยหันกำลังใหญ่เนาะ ไปเฮ้ยไปเอว
บรรยากาศเมื่อคืนเย็นก็ครับ
ช่วงนี้ก็เย็นๆอยู่นะเจ้าไม่นอนไม่หลวงเนาะ
เย็นอยู่จ้ะ
แต่เสียฐานเนี่ยเป็นหมอกเป็นควันเนี่ยเนาะช่วงนี้อะ
เย็นอยู่เนาะ อ๋อ
ดีนะฝนตกตะวันเห็นหน่อย
ขนาดฝนตกแต่ว่าแต่ดายังอันนี่อยู่อากาศก็ยังครึมๆแบบมีหมอกมาอยู่อะ
กะ อ๋อ
เจ้า แต่อากาศเมื่อคืนกับช่วงเช้าก็จะเย็นเนาะไม่หลวงเนาะ
ครับ
เจ้า
วันนี้ FC บัตต้องโกรธผมแล้วเนอะผมบ่เฮือน้องโบเสร็จสิ้นแล้วเนอะ
<laughs> นี่ใส่เตียวมาละ ย้ายไปไหนมาเจ้า ไปซื้อส้มปล่อยส้มปล่อย
อ่า
สปอยเดือนห้า
ส้มปล่อยเดือนห้าเท่าเนาะ เออเต้เราส้มปล่อยเดือนห้า
ขาย สปอยเดือนห้าก็มีนะเจ้า
ส้มปล่อยเดือน
เป็นว่า
ป่ะ
เดือนห้าแต่
เอาไปนี่ก่อนก็ว่าทางไหน
ส้มปล่อยเดือนห้าเป็นว่าศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าเนาะ
ไป
อ๋อ
ส้มปล่อยเดือนห้าศักดิ์สิทธิ์นะ
ชื่อสปอยเดือนห้าก็เจ้า
ส้มปล่อยเดือนห้า
เจ้า
หาเปงนะเปงปุดเลยวันนี้เหรอ
ครับ อ๋อ
เออส่วนมากมันจะไปเอามาวันนี้
อ๋อ
วันนี้เจ้า
เนาะเจ้าเนาะที่ว่าส้มปล่อยเดือนห้านะ
กับรถสวนเป็นต้นอยู่ที่เป็นออกอันนั้นมา
เจ้า
นั่นนั่น นี่นะ
ถุงตะไดอะ
ไม่เอาเจ้าไม่ยายขายส้มปล่อยบ่
เจ้า
แล้วเจ้า
ถุงกี่บาทนะเจ้านั่น
ถุง10 บาท
ถุง10 บาท
ส้มปล่อยถุง10 บาทส้มปล่อยเดือนห้านะเจ้านะ
เดือน
เดือนห้า
เนี่ย
ต้องเดือนห้าเตยเนาะ
ต้องเดือนห้าเลยเจ้า
เจ้าเป็นส้มปล่อยที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นปุด
แล้วเราไปทำเนาะ
วันนี้เป็นปุดเหมือน
พิธีอะหยัง
เอาไว้ปีใหม่เนาะ
เปิ่นก็ใครได้เหมือนกันนะเอาไปไว้ไปดำหัวเปิ่นเอาถุงหนึ่งเด้อ
เหลือที่ถุงแม่
เปิ่นเอาถุงหนึ่ง
เดี๋ยว3 ถุง
ไปเอาที่ไหนมาหันนะ
เหลือกี่ถุงจ๊ะ
อันนี้ของน้องโบ หมดแล้ว
หมดแล้วเจ้า
แค่นี้
จ้ะ
นี่ของน้องเพเดอร์
พอเป็นนี่
เอาละครับมาปะ
มาไปส้มปล่อยเดือนห้าได้นะเพราะว่า
ส้มปล่อยเดือนห้า ส้มปล่อย
ส้มปล่อยจะเอาไว้ใจตอนปีใหม่เมือง
เจ้า ส้มปล่อย
อ๋อส้มปล่อย
ปีใหม่เมือง
ห้ามดีเนี่ยกันมุมกันยังได้
เนาะ
กันได้หลายอย่างเนาะความเชื่อของเขานะจ๊ะ
การพีการสางได้เนาะยายเนาะ
จ้าจังหวะ
แรกอะแม่มันนึกว่าแล้วสมัยเดือนห้ามันการพีการสางได้
แม่นนะจ๊ะ
ได้นะ
นี่ถุงใหญ่ใครก็เอ็ด
อันนี้เราถุงใหญ่แต่ว่า
เอาก่อนจะเอาถุงใหญ่ครับ
ถุงใหญ่อะเอา
หิวอ่ะบ่
50 บาท
มันเป็นยังอะพี่เอาอย่าง
เจ้า
เอาซ่อนกันก็กำขึ้นมาไปบ้าง
มาน้องเคยกำ
ใส่ซอสเหมือนกันมา
เออใส่รวมกัน
จังเจ้า
นั่นเจ้า
ส้มปล่อยเดือนห้า
เดือนห้าแม่หมอแม่หมอ
มีแฮมก็
หมดแล้ว
หมดแล้ววิละ
นี่ถุง50นี่เจ้าหมอ นี่ก็
เนาะ
ไปเอาที่ไหนมาก็
บ่มี
เรามาได้แต่เจ้านี่
นี่ละเหรียญนี่ เหรียญนี่50 บาท
อ๋อมีเก้าอยู่ฮัน
แบ่งกัน
เออนั่นไป
ไปกำเถอะ
บ้านเฮาถึง10 บาทนะถ้าไปตั้งนอกก็มันจะ10
ลองกำเถอะบ่
บาทเนี่ยบอกให้ ศูนย์ถึงตัวเนาะไป
<laughs> เนาะมัน
นางแบบน้อย
ครับ
เดี๋ยวเฮาไปเอาบ้านหลังนี้ดีกว่า
โหเนี่ยแม่หลวงบ้านไผ่นี่หลังนี่นั่นหลังนี่
เนาะ
บ้านแม่แสงทองเจ้า
โอ้ใหญ่ขนาดเนาะ
แม่แสงทองใหญ่ขนาดไอ้สองบ้าน
อยู่แก้
โอ
พอเสาปะนู่
้
ใหญ่นะบ้านนอกมัน
เกิน
อันนี้ก็เป็นบ้านของเปิ่นนะเหมือนกันเป็นเนาะ
กะ
เจ้า
สามหลัง
แล้วบัดนี้ก็
บ้านลูกบ่าว
นี่แม่นหมดเลยนะ
โอ้โหเฮือนเสาเข้าไปพอสักกำหลังไหนได้
เจ้าเป็นอยู่เพ่เขาไปทักทายเจ้าเปิ่นก่อนอ่ะ
เนาะ ป่ะเอาไปทักทาย อันนี้บ้านไผ่งามเฮือนผมขี่รถกายหลังนี่ผมก็พอตะลึงตั้งแต่เข้า
เยอะก็
สวัสดีค่ะเด็กๆแม่ตัวไปไหนเหีย
มาแล้วนะ โอ้โห
ป้าเบียเจ้าแม่พี่เบียแม่ท้องไปไหนเหียแม่เบีย
โอ้โห
พี่เบีย เออไหนอะ โมบายห้องยาเราโมบาย
มาเอวเด้อน้องเบียร์
เจ้า เร็ว แม่ท้อง แม่ท้อง
หลังใหญ่ขนาดข้าวเจ้าหมูเจ้าจุ่ม
แม่ท้อง
อ้อมปอบจอดอ่ะ
เจ้าเออกล้ามั่วอยู่อีก
กี่ต้นเนี่ยไม่หลวง
ใครป้าเปิ่นมาเอวบ้านเนี่ย
กี่ต้น สองสี่
เนาะ
หก
ก็อยากจะสัมผัสเจ้าของบ้านตัวอีเนี่ย
นี่19ต้นก็จะ
โอ้โห
มันต้องเป็นกิ่งเนาะ 19 เจ้าเนี่ย
ร้องแม่กำ โมบายเผายางจิ้นเหมือนวะ
โห
สาวโอ้ลืมนับตั้งหลังเป็นสาวต้นแล้ว
ผมกอดแบบจอด โอ้โหสุดยอดเลย
ไปเบี้ยวไม่พร้อมรับแขกยางจิ้น
สองสี่
ตังบน
สี่
โอ้
โมบาย ยางจิ้น
ไม่ทองไปไหนฮะเนี่ย
ไปท้องยางจิ้นเดี๋ยวนะพอ
ไม่ทองยางกิน
น้องโบลังกรก็พอเหรอกอดเสา
มาเพ่ไม่ทองมาเพ่มาเพ่
นั่นไม่ได้ยามากินจิ้นย่างมัน
เอามาจะกิน
จิ้นอันนี้เห็นกำนะ
มาบายพอกิน
อันนี้ย้ำหับกับเสาใหญ่แต่นะดิเจ้านี่นะ
เนาะเอา
เนาะ
เนาะน้องโบนี่กอดแบบจอดขนาดแขนยาวนะ
เออ
พอมาจิต้นเดียวนะเนาะไอ้เนาะ
เออ
อันนี้กันใหญ่นั่นกันใหญ่ใหญ่กูต้นนะพอดู
โอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อากินในยายท้อง
5 6 7
อันนี้จะอยู่นี่ฮีโร่อย่าง
เช้าไปก่อนนะเนาะเจ้าเนาะ
เออ
เศร้า
ไปก็ต้น
ตะกี้ลืมนักตั้งหลังแบบไม่ 19ได้ยังเช้า
พูดถึงมาตรฐานเสา ต้นใหญ่ขนาดเลยเนาะ
เจ้า
อันนี้เฮียกับว่ายังหัว
อันนี้
เนาะ
เป็นมีตังไอ้
อืม เนาะ
เจ้าของบนอยู่หัน อยู่ไรหัน
เจ้าของ เจ้าของไหม
อ๋อไม่ขนายบนเขาดูเจ้าของบ้าน
อ๋อ
เป็นย่างจิ้นหมูป่า
อ๋อก็
กินหอม
หอมเนาะ
หอม
ย่างจิ้นหมูป่า
เจ้าของเป็นอยู่ไหน
อย่างกิน
อันนี้สองหลังก็แม่นนั่นแหละนะ
ไปไหนต่อครับแม่หลวงครับ
ไปไหนต่อคะน้องบัว
ทางซ้ายทางขวาเข้าไปเอาตังวัดขึ้นนั่นเนี่ยนี่บอก
สะไปทางวัดกันเลยนะ
สรุปแล้ว
เอาวัดสักหน่อยนะเจ้าเนาะ
บ้านไผ่งามนี่ทุกหลังคาเฮือนแน่นอนแม่หลวงเนาะ
เจ้า
เนาะ
ที่มีเสาเฮือนใหญ่เนาะ แล้วก็ไม้นักเนาะ
สะ
สมัยก่อนมันไปช่วยกันไหมก็
ช่วยกันนะเจ้า
เจ้าไปช่วยกันนั่นน่ะเอามาแต่ก่อนแต่แรกก็มันมีจ้างเนาะอย่างว่าแล้วก็หลังจากหันมามันอันนี้นะมันหลวงเนาะ
ครับ
เจ้า
โดนนี่กะเปิดมือตัดไม้ทำลายป่าอย่างกฎหมายนั่นมากฎหมายนี่มานะคะ
สมัครเอาตีหัว
อืม
ก็เลยเอาจ้างเนาะ
หายไปมาเนาะ ตีอันเฮาอันนี้ไว้
เจ้า
กลับมาทำ
สมา หรือว่าเขาไปเอาตั้งเพศก่อนบ่หลวงมื้อนึงก็อ้อมไปวัดเนาะ
ไปไหนอ๋อเจ้า
ปิดท้ายตั้งวัดเปิ้นเอาเนาะเจ้าเนาะ
อืม
ไม่ได้ต้องตัด
เดิมทีน่ะ บ้านเฮานี่เป็นบ้านไผ่ปงเนาะแม่หลวงเนาะไผ่ปงก็คือมันรวมกับสองหมู่บ้านเนาะ
เจ้า ก็เลยแยก
ก็เลยแยก
เป็นสองบ้านเป็นไผ่ทองหมู่หกครับ
คนนักประชากรเยอะ นี่หมู่บ้านเป็นสะอาดนะเจ้ามีการคัดแยกขยะด้วยนะเจ้า
โอ้ อันนี้อบตเมืองมาจากกะเงี้ยเนาะหน้าผลงาน
แม่นแล้วเจ้า <laughs> พรีเซนต์เห็นไหมเนาะ
อบต นายกเจออย่างครับ
นายกจือติ๊บบุญยืนเจ้านายกคนใหม่นะเจ้า
เนาะ นายกคนใหม่
เจ้านายกมาใหม่
ถ้ามีอย่างติดต่อน้องโบได้เลย
เจ้ายินดีเจ้า
<laughs> เพราะน้องโบเป็นทำงาน
จะมาแอวจริงๆก็อยากจะป้าจมูกจะจุม FC ทั้งหลายนะมาแอวเมืองไม้นะเจ้าแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด
ครับ
-19 เนาะเจ้าเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยบ่อยากจะ คือคนมาแอวนักอีกนะกลัวว่าจะเอาโรคระบาดเนี่ยมาแผ่เจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำมือเดือดร้อนนะเจ้าเนาะ
อืม ครับ
จริงๆก็อยากจะต้อนรับทุกคนนะเจ้า ก็มีหลายๆคนนะเจ้าที่ติดตามเพจไอ้songpanเนาะโทรมาหาน้องนะอยากจะมาแอวเมืองไม้อันจีอยากจะมาแอวกลุ่มนั่นกลุ่มนี้จริงๆน้องก็อยากจะฮือมาแหละแต่เฮาก็กลัวว่ามีปัญหามาทีหลังนะเจ้าเนาะ
ครับ
ก็เลยมาชมบรรยากาศที่อีดีกว่าเนาะก็เหมือนกับว่าได้มาแอวด้วยกันเนี่ยเจ้าเนาะ
ครับ เนาะ
เจ้า
คือน้องโบปลาไปเอี่ยวคือไม่หลวงปลาไปเอี่ยวเองก็เหมือนกับเปิ้นมาเอี่ยวสกันเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวนะ จ้า
เจ้า เราให้ไปแอวบ้านไผ่แฮมจ้ะ
โอ้
เนาะนี่ก็มี ไปไหนน้องแนนอยู่
อันนี้เปิ้นมีปั๊มน้ำมันแบบหลอดตัว
เจ้าเหมือนสมัยแตะก่อน
น้องแนนอยู่หันก่อนนะ
เหมือนบ้านน้องโบเนาะ
น้องแนนอยู่หันเหรอ
เจ้าป้ามันหลอด
อ๋ออ่ะ
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำนอกเลยนอก
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ย
ที่ยัง
ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำเนาะ
อ๋อนี่อ๋อนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำน้อง
น้องแนนอยู่
จะจังมากินนี่
อ๋อแล้ววันนี้เป็นปิดกะ
เจ้าวันนี้เป็นปิด
วันนี้เหมือนปิดไปหับปริญญาหลานสาวเจ้า
อ๋อ ปริญญาหลานสาว
อ๋อ
ไปนี่
มีร้านกาแฟด้วยนะเจ้านะ
ที่รักคาเฟ่
ครับ
คาเฟ่ร้านกาแฟ
เจ้า
อ๋อนี่ร้านกาแฟ
จ้ะ
เจ้า
แวะได้
ที่รักกาแฟนี่แหละ
ที่รักคาเฟ่
ที่รักคาเฟ่
ที่แล้วที่รักกาแฟนี่เหรอ
แวะได้เจ้าแวะได้เจ้า
<laughs>
เนาะ นั่น
เออนั่นมาจาก
อสมเอาสอง
ไม่ได้จ้ะ
นึกว่าเอาสามเมีย
ได้เนาะ
นี่ร้านกาแฟ
นี่ร้านกาแฟประจำหมู่บ้าน
เจ้า
เจ้า
ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแล้วเนาะ
เจ้า
อ๋อ คอแห้งหรือยัง
แห้งแต่เจ้ากินมาแล้วกินกาแฟบ่ค่อย
นี่ โอ้แล้วละอ่อนไปไหนล่ะ
บ่ค่อยมัก เออถ้าจะหายไปไหนบ่ฮู้นะลูกสมุน เหลือคนเดียวเดี๋ยวพอละไปว่าห้าไปแอวซอยนี่อีกด้วยก่อเจ้า
ได้
วันนี้เจ้าอยู่จ้ะเนาะ
ฮะ มีคนอยู่ก่อเจ้า
ไปแอ่วบ้านเปิ้นน้ำหลวงเนาะ ไปแอ่วบ้านเนาะ
แม่เช่าอยู่ก่อจ้ะ น่าจะบ่ใครอยู่
ถือว่าเฮาไปแอ่วออกกำลังกายเนาะ
เจ้า
พาปอบรรยากาศ
พอบรรยากาศ
บ้านไผ่งาม
ชุมชนเนาะเจ้าเนาะ วันนี้เปิ้นก็ เปิ้นบ่ไปวัดทางการเนาะแม่หลวงเนาะ
บ่มี บ่มีงานวัด
เดี๋ยวเจ้าเนาะ เปิ้นไปก่อนนะเจ้า
บ่ได้ไปนะ พอดีเจ้าอาวาสบ่สบาย อ๋อ อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ ก็เลยบ่ได้มีทำพิธีกรรม
วันนี้บ่มีพิธีกรรมเนาะ
วันนี้บ่มีอะเจ้า ที่บ้าน
มันก็งาม พอละหอแต่ละหลังเปิ้นตึงงาม แข่งกั๋นงาม บ้านไผ่งามก็งามสมจื้อแต่เนาะ
บ้านไผ่งาม แต่ละหลังนี่เอากั๋นบ่ลงเลยเนาะ
เจ้าเนาะ
ถ้าเปิ้นวัดขนาดใส่กั๋นนี่นะ เอากั๋นบ่ใค่ลงเลยเนาะ สวัสดีครับป้อครับ
เนาะ บ่มีอยู่เหรอ
ก็ได้เหรอ
ป้อกิ๋นข้าวงายหรือยัง วันนี้ขอมาแอ่วบ้านได้ก่อครับ
มาแอ่ว มาถ่ายรายก๋าน songpan พาเที่ยวเจ้า สองปันพาแอ่ว ขออนุญาตเด้อเจ้าเด้อ
ป้อจื้อป้อหยังต้องถามนะ ป้อจื้อป้อหยัง
ไหนให้บอกปะตา
ป้อประสิทธิ์
ประสิทธิ์
โอ้
โอ้
อลังก๋านขนาดป้อประสิทธิ์
เฮือนมันลมเย็นเนาะ
อันนี้เฮือนของป้อกะ
ครับ เฮือนลูก
นั่นลูก
ลูกอยู่ด้วยกั๋นเนี่ย ครอบครัวเดียวเนี่ย
ลายเป๋นคนแป๋ง
ลูกซ้ายเหรอ
ลูกซ้าย
ลูกเขย
ลูกจาย ลูกจาย จำ
ลูกจายเจ้า
อ๋อ ลูกจายแป๋ง ป้อก็เลยเปิงอกเปิงใจ๋อะ
ครับ
ป้อนั่งหื้อบอก
ครับ บ่ใจ้ได้อยู่ ป้ออยู่ปุ้น
สวนปุ้น บ้านสวนปุ้นนะเจ้า